สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิวรถไถหน้าร้านค่ะที่ เอ่อเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คันที่เข้ามาใหม่ค่ะ เดี๋ยวมาชมคันแรกค่ะ คันแรกเป็นคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด ปี ห้าห้า ค่ะคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ ทางร้านเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นเปิดราคาขายที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ L สามหกศูนย์แปด สามสิบหก แรงม้าเครื่องยนต์สามสูบค่ะคันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นเล่มเอกสารครบ คันต่อมา L สามหกศูนย์แปด ปี ห้าห้า เหมือนกันค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวน เปิดราคาขายที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากันค่ะ L สามหกศูนย์แปด ทางร้านจะมีสองคัน เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าราคาเท่ากันค่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มเอกสารครบทั้งสองคันค่ะ แล้วก็ทางร้านเช็คจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยค่ะ รถออกจากร้านลูกค้าไปใช้งานได้เลย แล้วก็คันต่อมาค่ะ L สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ คันนี้ไม่มีเล่มนะคะ ทางร้านมีเอกสารซื้อขายให้ค่ะ สวยเดิมค่ะ พอดีเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ไปเดินเรื่องอขอเล่มนะคะรถตั้งแต่คันนี้จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ค่ะ ทางร้านมีใบซื้อขายให้ค่ะ แล้วก็เอกสารเดิมจากเจ้าของเดิมนะคะ คันนี้เปิดราคาขายที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพร้อมเก็บงานให้เหมือนกันค่ะ พอดีว่ารถไถเพิ่งเข้ามาค่ะ รถไถเพิ่งเข้ามาใหม่บอกก็เดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยคันนี้ คันต่อมาค่ะ L สามสี่ศูนย์แปด คันนี้จะคันนี้มีเล่มนะคะ เล่มเอกสารครบค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวน นะคะลูกค้ามีผานพวนด้วย คันนี้เปิดราคาขายที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จะได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนเล่มเอกสารครบนะคะคันนี้ อ่ออยู่ทางร้านจะมี L สามสี่ศูนย์แปด อยู่สามคันค่ะ จะมี L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ อยู่คันนึงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชม แล้วก็ L สามหกศูนย์แปด สองคัน สามสีเดิมทุกจุดค่ะ ทางร้านยังไม่เก็บงานสักคันนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆค่ะลูกค้า ยางสวยค่ะ ยางสวยทั้งสองคันเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเล่มเอกสารครบอุปกรณ์สองชิ้นค่ะคันนี้ อ่าคันต่อมาค่ะ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ทางร้านเพิ่งเก็บงานเสร็จค่ะลูกค้าคันนี้สวยมาก ทางร้านเก็บงานเสร็จก็จะสภาพประมาณนี้ค่ะลูกค้าเช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะซีลสี่ล้อลูกหมาลูกปืนจุดรั่วซึมต่างๆทางร้านเก็บงานให้ลูกค้าฟรีค่ะ อ่า L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสามค่ะเล่มเอกสารครบอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนเปิดราคาขายที่อ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะลูกค้าหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ คันนี้ทางร้านเก็บงานให้ รอบคันค่ะ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ เป็นเครื่อง Direct Injection ค่ะ สามสิบสี่แรงม้าเครื่องยนต์สามสูบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันต่อมายันมาพรีเมียมค่ะลูกค้ายันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที พรีเมียมคันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งค่ะ คันนี้เป็นรถประมูลมานะคะ อ่าอุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวน ลูกค้าจะได้ผานพวนหรือว่าผานบุกก็ได้ค่ะอยู่ร้านมีผานบุกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งพวงค่ะอยู่ร้านหนึ่ง ใบมีดด้านหน้าผานพวนนะคะคันนี้อุปอ่าเปิดราคาขายที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สองแสนเก้าห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานหลังค่ะ อันนี้สีเดิมค่ะสีเดิม แล้วก็มีหน้ากากมาด้วยค่ะหน้ากากแถมมาด้วยของนาซา แล้วก็ใบมีดด้านหน้าของนาซาค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะคะเล่มเอกสารครบค่ะเปิดราคาขายที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็เก็บงานให้ฟรีทั้งคันค่ะลูกค้า อ่าแม่ค้าก็ว่าจะทำสีล้อให้ใหม่ค่ะพอดีสีล้อถลอก เป็นเกียร์คัตเทิลถอยเดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยค่ะรุ่นยันมา สามสิบเก้าแรงม้า คันต่อมาค่ะ L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที คันนี้จดทะเบียนปีห้าสองค่ะ เดิมเหมือนกันค่ะลูกค้าแต่ว่าคันนี้แม่ค้าเก็บงานสีให้รอบคันค่ะพอดีว่าสีมันซีดค่ะก็เลยเก็บงานสีให้รอบคันแต่ว่าเครื่องเก็บปั๊มเดิมนะคะเครื่องเก็บปั๊มเดิม อ่า อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ สี่สิบห้าแรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบ เปิดราคาขายที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้จะได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานหลังค่ะและเอกสารครบนะคะ อ่าแล้วก็ อยู่ร้านจะมี L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที อยู่สองคันค่ะ แล้วก็ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที อยู่สองคัน L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ หนึ่งคันค่ะ แล้วก็ Yanmar สามเก้า แล้วก็ L สามหกศูนย์แปด สองคันค่ะ อ่าสี่สิบห้าแรงม้าคันนั้นลูกค้าติดติดจองแล้วนะคะ เก็บงานให้ลูกค้าค่ะนี่สวยมากค่ะ สนใจรถไถค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะพิกัดร้านค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะ เส้นบ้านทุ่ม พะยืนมันจาค่ะ แต่ว่าอยู่ร้านเราจะขึ้นตำบลบ้านว่าจะขึ้นอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้ามาไม่ถูก add ไลน์แม่ค้าได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัด จี พี เอส ให้ค่ะ หรือว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะปัก map จี พี เอส ให้อยู่ใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะ ร้านเราราคาเริ่มต้นนะคะที่อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาต่อรองหน้าร้านได้นะคะ หรือว่า ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถที่ร้านค่ะ อยู่ไกลก็สามารถจองออนไลน์ได้นะคะวิดีโอคอลมาดูได้ค่ะวิดีโอคอลมาเลย ร้านเรามีร้านจริงค่ะ แล้วก็มีหน้าร้านจริงค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะทางร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าเปิดทุกวันเลยอ่าแล้วก็ทางร้านเราขายเงินสดค่ะ แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ยินดีรับสมาชิกธกสค่ะ สนใจรถไถก็แวะชมแวะ test รถได้ค่ะ ก็มีที่ test ด้วยนะคะ อยู่ข้างๆค่ะ ขับได้ test ได้ค่ะ test ระบบเลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็มีนะคะ แต่ว่า อ่าปล่อยไปหมดแล้วค่ะอาทิตย์นี้แล้วก็เดี๋ยวรอรถไถเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้า แอล สี่สิบ สนใจรถไถค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สอบถามแม่ค้าได้ค่ะ รถเราก็มีหลายรุ่นค่ะ มีหลายยี่ห้อค่ะ อยู่ร้านเราจะมียี่ห้อคูโบต้ากับยันมาเท่านั้นนะคะ ขายสองยี่ห้อนี้เท่านั้นค่ะลูกค้ายันมากับคูโบต้าค่ะ ลูกค้าในกำลังมองหารถไถมือสองสภาพดีราคาอ่าเบาๆค่ะราคาไม่แรงมากนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อ่าแวะที่ร้านได้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถหน้าร้านเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวมาจะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ